ปัญหาบ้านเมืองมากมายเหลือเกิน มีใครคิดจะแบ่งเบาปัญหาช่วยชาติบูรณาการบ้างครับ จู่โจมรัฐสภา ปัญหาที่น่าห่วงใยมากที่สุด ปัญหาเรื่องเสรีภาพคืออะไร ที่อาคารรัฐสภา คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภานำโดยนายสุวพันธ์ ตันยุวรรธนะ ประธานคณะกรรมาธิการแถลงถึงการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกว่าคณะกรรมาธิการได้ติดตามการใช้สิทธิเสรีภาพทางการเมืองอย่างใกล้ชิด และมีความเป็นห่วงที่มีกลุ่มคนดำเนินกิจกรรมที่กระทบต่อความรู้สึกของคนไทยหลายสิบล้านคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของคนไทย ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายทุกกลุ่มใช้สติในการใช้สิทธิและเสรีภาพพลเมืองโดยคำนึงถึงความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศเพื่อช่วยให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยเดินหน้าไปบนพื้นฐานความเข้าใจอันดีของทุกฝ่ายนะครับ จู่โจมจังหวัดนครสวรรค์ปัญหายาเสพติดที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพรหมจริยาวาสอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์โครงการชุมชนเข้มแข็งห่างไกลยาเสพติดมีผู้เข้าร่วมอบรม50คนครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 6 สมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนนครสวรรค์ชมรมสื่อสร้างสรรค์จังหวัดนครสวรรค์ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดนครสวรรค์ชมรมคนเขียนข่าวจังหวัดนครสวรรค์เป็นผู้จัดครับ ปัญหายาเสพติดนี่ซุ่มเงียบเงียบหนักหนาสาหัสสาการมากต้องมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในวัดในโรงเรียนพระปริยัติธรรมกันแล้วนะครับบวรบ้านวัดราชการร่วมต้านยาเสพติดครับ จู่โจมจังหวัดบุรีรัมย์ปัญหาภัยแล้งและปัญหาน้ำท่วมประเทศไทยนี่ก็แปลกเนาะพื้นที่บางพื้นที่ฝนตกน้ำท่วมบางพื้นที่ยังแล้งอยู่เลยครับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมท.3 ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ตำน้ำกินตำนานเก่าของเมืองที่แล้งจัดจนชาวบ้านต้องขุดเอาดินโคลนเลนกลางท้องไร่ท้องนามาตำเพื่อหาน้ำที่เหลืออยู่น้อยนิดในดินโคลนเลนนั้นแล้วใช้ผ้าขาวกรองน้ำทีละหยดทีละหยดกิน ท่านมท.3 บอกว่าสาเหตุที่จังหวัดบุรีรัมย์ขาดน้ำเพราะฝนตกน้อยครับฝนทิ้งช่วงครับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากและอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดที่เป็นสายเลือดหลักของคนเมืองแปะบุรีรัมย์ก็เลยเหลือน้อยครับนายทรงศักดิ์ทองศรีมท.3 แวะไปที่เขากระโดงภูเขาไฟที่ดับแล้วดูโครงการก่อสร้างคันกั้นน้ำเพื่อรองรับน้ำจากเขากระโดงเรียกว่าจะกักเก็บน้ำดิบจากเขากระโดงแล้วทำระบบผลิตน้ำประปาเคลื่อนที่ mobile plant ส่งจ่ายชาวบ้านบริเวณเขากระโดงเป็นแหล่งสำรองน้ำใกล้ตัวเมืองขึ้นมาอีกนิดห้วยจระเข้มากห้วยตลาดไกลออกไปหลายสิบกิโลนะครับไม่อยากตำน้ำกินชาวเมืองแปะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง ปัญหาน้ำท่วมแล้วในพื้นที่ที่ฝนตกหนักน้ำท่วมแล้วครับ ช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบกำกับดูแลการประปาส่วนภูมิภาคบอกว่าไม่ต้องห่วงการประปาส่วนภูมิภาคได้สนับสนุนน้ำดื่มบรรจุขวดตราสัญลักษณ์กปภ.ไปแจกรถบรรทุกน้ำสะอาดลงบริการถึงพื้นที่และพอหลังน้ำลดนะครับท่อประปาถูกกระแสน้ำซัดนะครับเสียหายนะครับสั่งการจัดช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบระบบประปาบำรุงรักษาและซ่อมแซมฟรีไม่คิดค่าแรงครับปัญหาบ้านเมืองมีเยอะอย่าซ้ำเติมอีกเลยนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปันนักกระปังเหงมปัญหาภัยธรรมชาติจากอิทธิพลของพายุซิลลากูระบบประปาได้รับความเสียหายท่อแตกพังเสียหายน้ำดิบน้ำไม่ได้กรองไหลเข้ามาในระบบท่อน้ำประปาเชื้อโรคสารพัดชนิดไหลเข้ามาตามท่อว่างั้นเหอะการประปาส่วนภูมิภาคได้จัดทีมนักวิทยาศาสตร์เพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำและปริมาณสารปนเปื้อนที่อาจจะมาพร้อมกับน้ำท่วมห่วงใยสุขภาพอนามัยของชาวบ้านครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกับปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน